So twerk it, bitch.
ครับ
ครับผม
พบกับพวกเราบ้านบอยนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม
เกมอะไรอีกอะ
เออ ใบคำ ขาแข็ง
โอ้โหอีกแล้ว
ไม่ยากครับ เดี๋ยวจะมีทั้งหมดแปดหมวดนะครับมีเครื่องดื่ม
ครับผม
อาชีพ ของใช้ภายในบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็จังหวัดในประเทศไทย
อ่า
ผลไม้ สัตว์ อาหารไทย แล้วก็เครื่องปรุง
โคตรยากเลย
ก็คือเจอง่ายมันก็ง่าย เจอยากมันก็ยาก
อ่า
แต่คนใบ้ต้องยืนอยู่ฝั่งโน้น
อ้าวคนบ้าอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้าม
ส่วนคนที่จะตอบยืนในน้ำแข็ง
โอ้ย
จับคู่กันนะครับ จับคู่กัน ถ้าคือมันใบ้มันใบ้ไม่ได้ มึงบอกเลยผ่านเดี๋ยวผ่านเอง
อ่า
ใครทำคะแนนได้เยอะสุดรอด
คู่ไหนทำคะแนนได้เยอะสุด
เออ คู่ไหนทำคะแนนได้เยอะสุดคือรอด คู่ไหนทำคะแนนได้น้อยอาบน้ำที่เอาตีนลงไปแช่เนี่ย
โอ้ย
อาบเลยนั่งอาบเลย และช่วงนี้หน้าหนาวด้วย
อากาศเย็นมาก
ใช่ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาใส่ก่อน
นี่เลยเดี๋ยวอาบหน้าบ้านเลย
อ่า เดี๋ยวอาบหน้าบ้านเลย
มาเดี๋ยวเรามาจับคู่กันก่อนดีกว่า
เออกำแบ
กำไปกำไป
หนึ่งแบ
อ้าวคู่อีกกี้
เอามาดิ
เอาเว้ย
มาดิมาดิ
โอ้โหดู
อ่า
คู่ oversize
มาดิ พี่ออนเป่าชุบเลยใครไอ้นี่ก่อน
เอายิงฉุบอ่าผมเริ่มก่อน
อ่าไอ้ยิงก่อนเลย
นี่นะแปดหมวด นะแปดหมวดกูใส่
ว่าจะได้หมวดไหน
ใส่ใส่ๆมาให้เลยจะได้
อ่า
ดูว่าไม่โกง
กี้จับไป
จัดไป
มาเดี๋ยวเปิดเอง
น้อง
หมวดแรกนะครับ เครื่องปรุง
โอ้โหไอ้เครื่องปรุงง่ายโถ
โอ้โห
เครื่อง
เรา
มันไม่เข้าครัว
ปรุง
แล้ว
เครื่องเครื่องปรุงเนี่ย
หา
เครื่องปรุงเนี่ยมันจะรวมพวกผักชีพวกอะไรด้วยนะเว้ย
อืม
อ๋อ
เออ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่ปรุงลงไปในแกงในอะไรแบบเนี้ย นี่นะครับ
พี่
เครื่องปรุง
เราว่าไงน้องเราใครจะทายใครจะใบ้เอาไง
ทายดีกว่า
ไม่รู้
เองจะทายใช่ไหมโอเคเองต้องยืนในนี้
ได้
มีเวลาหนึ่งนาทีนะ
แต่พี่เป็นคนใบ้ให้
คือมีเวลาหนึ่งนาที ตอบถูกเสร็จสลับที่กัน
ไม่ดิผัดกันหรือว่ายังไง
ผัดกัน
ก็คือมันถูกปุ๊บกูต้องมายืนแทน
เออ
โอ้โหมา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 
ยังไงต้องโดน ยังไงต้องโดนหมด โอเคใส่น้ำแข็งกักเลย
โอเค
คือใบเสร็จ ถ้าโบกี้ตอบถูก ไอรูนใบให้โบกี้ตอบถูกปุ๊บ โบกี้ก็ไปใบนะ โอเค พร้อม เต็มตัว
ไป
ที่เราต้องตำอ่ะ
พริกไทย
เออแล้วนี่สีอะไร
พริกไทยดำ
โอเคเก่งมากน้องต้องอย่างนี้ดิ
เร็วครับ เร็วเร็ว
เอ่อข้างบนที่หนูใส่ไว้ในห้องน้ำ
อ้าว
คล้ายๆมะนาว
เออ ไม่คล้ายๆมะนาวดับกลิ่นใช่ไหมดับกลิ่น ดับกลิ่นดับกลิ่นดับกลิ่นอะไรวะ อะไรวะ
หยุดเวลาหยุดเวลาไว้ก่อน ออกมาจากถังน้ำแข็งหยุดเวลาไว้เลย
หยุด
มึงไม่บอกข้ามอ่ะ ได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ย
ได้เปล่า
เฮ้ยอะไรวะ
ข้ามเปล่า
ไปครับ
ข้าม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 
ข้าม
โอ้ข้าม ข้ามเลย เอ่อข้าม
หยุดเวลาเลย หยุดเวลา
โอ้ยไอ้สัตว์ขากูจะยืนไม่ได้
เอาดูเวลา
หมดเวลาเลยนะ หมดเวลา
ตอบถูกข้อเดียว
หมดเวลาครับได้หนึ่งคะแนน
ไอ้เหี้ย
เท่านั้น
อันนั้นมันคืออะไรวะ
ก็มี
อเมริกาโน่
น้ำมะกรูดที่ตอบไม่ได้นะครับ
เออ
อเมริกาโน่
ออริกาโน่
โอ้โห
แล้วก็มีน้ำมะขาม
อาริกาโน่มุ้ยบอกเลยใส่ในพิในใส่ในพิซซ่า
มันไม่เคยกินนี่แต่
น้ำมะขามแล้วก็หอมแดงที่ตอบไม่ได้ตอบถูกหนึ่งข้อครับผม
รับไปเลยครับหนึ่งคะแน
แม่งเอ้ย
น
หนึ่งคะแนนครับ
ไม่เป็นไรน้อง ทำดีแล้ว
โอเคครับคู่ผมละ เดี๋ยวผมจับเอง
อืม
อ่ะเปิด
อ่ะจับเวลาด้วย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
นี่
อาหารไทยครับ
อาหารไทย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยเอาเอาเอา
อาหารไทยด้วย
เอาเอาใครจะใบ้ใครจะทาย
เดี๋ยวโอ๊ตยืนก่อน
เอาแล้วนะฮะตอนนี้เราจะเริ่มนะหนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้ยข้ามเลย
โอ้
ข้ามอีก เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรที่วันนั้นที่ที่
เฮ้ยเฮ้ยยืนอยู่ในน้ำดิ
ที่วันนั้นเราไปสุราษฎร์ที่สั่งมากินอ่ะ
โรตี
ไม่ใช่ไม่ใช่
มัสมั่น
ไม่ใช่ไอไอไอที่เราไปร้านที่มันอยู่ในซอยอ่ะ
เฮ้ยขาขา
ที่มันอยู่ในซอยอ่ะ
ข้ามข้าม
ข้าม
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยแป๊บนึง
ยังยังใบไม่ได้นะครับอันนี้ยังใบไม่ได้นะครับยังใบไม่ได้เวลาเหลือยี่สิบเก้าวิเวลาเหลือยี่สิบเก้าวิเร็วครับ
ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
โยนมามา
เอากูเข้า
เปลี่ยนคนนะเปลี่ยนคนนะฮะนี่นะหนึ่งสองสามอ้าวข้ามไป
ผักที่คนท้องกินอ่ะ สีเขียวเขียว
ผัดชา
ไม่ไม่ไม่
อีกสิบวินะฮะ
ผัด
ข้ามไหม
ข้าม ข้าม
ห้าวิครับผม
ขายคู่กับขนมจีบ
สองหนึ่ง
ซาลาเปา
อีกอันหนึ่ง
หมดเวลา
อันนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวบุญชูผมจำได้
เขา
เออ
นี่นะฮะไม่ได้คะแนนเลยไม่ตอบไม่ถูกเลยนะ
ไม่ได้คะแนนเลย
เจอเย็นจริง
ฮะ โอ้โหที่เสียเวลานะฮะคือข้าวหมูแดงที่เสียเวลาเมื่อกี้นี้ นะฮะโหน่าเสียดายนะฮะ
บุญชู
อ้อย
กี้เรา เป็น the winner ไว้น้องเรา
ยัง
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 เล่นหลายหมวด
โอ้ตายแล้วนึกว่าชนะแล้วนะเนี่ย
เล่นหลายหมวดนะครับไม่ได้แค่หมวดเดียว
โอ้โห
นี่ครับ
ตอนนี้พวกผมมีอยู่หนึ่งคะแนนแล้ว
ใช่มีหนึ่งคะแนนเกมที่สองครับถ้าบอลลูนกับโบกี้ชนะรอบนี้คือชนะเลย
ใช่
กูกับพี่โอนอาบน้ำเลย
มีแล้วหนึ่งแต้ม
เพราะมันสองในสาม
ครับผม
นะครับอ่ะ
มาพี่จับมางานรอบนี้
หลับตา เออ
เฮ้ยทำไมเกมนี้พวกมึงมาวะ
โยกมาดูด้วยมาผมมากับน้องผม เครื่องดื่มมาเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม โอ้โคตรง่ายเลยสัตว์
เอาก่อน
สู้ไว้น้อง เชื่อมั่น
มา
อ่าสีสีน้ำตาล
ชาเย็น
ถูกต้องโคตรเก่ง โคตรเก่ง
ข้าม
เฮ้ยเมื่อกี้มันถูกไม่ไม่เอา
น้ำผลไม้เป็นสีแดง
สตรอเบอรี่
ไม่อีกอย่างหนึ่ง
น้ำแดงคาร์บอย
มีสีเขียวด้วยผลไม้
กีวีแอปเปิ้ล
อ่ะข้างหน้าข้างหน้าเนี้ยมีคำว่าอะไร
น้ำแข็งใส
ไม่ใช่
น้ำแข็งปั่น
นะนะรวมรวมกับคำเมื่อกี้
ข้าม
โอ้โห
คล้ายๆกับคู่คู่แข่งกับแบบซี่
โคลาโค้ก
ไม่มีน้ำตาล ชื่ออะไร ไม่มีน้ำตาล
เอส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีน้ำตาลอ่ะ
ไม่มีน้ำตาล
A B แล้วอะไรเออถูกต้อง
โค้กซีโร่ อ่ะเนี่ยอันนั้นเลย
S
ไม่ใช่
S โคล่า
ไม่ได้ชื่อมันน้ำที่เรียกอ่ะถูกต้อง
น้ำอัดลม
ไอ้สัตว์มึงชนะกูเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
หมดเวลา
ได้สามคะแนน คือถูกชาเย็นโค้กซีโร่แล้วก็น้ำอัดลมรวม
ไอ้ที่กูเสียเวลาอยู่มันคืออะไรไอ้แดงๆเขียวๆอะไร
น้ำแอปเปิ้ล
น้ำแอปเปิ้ล
แอปเปิลไงก็มึงตอบแอปเปิลถูกแล้วแล้วมันก็ชี้น้ำมึงก็เสือกไปตอบน้ำแข็งใส
น้ำแอปเปิ้ลครับน้ำแอปเปิ้ล
มันสีแดงมาจากไหน
ฮะ
สีแดงอะ
แอปเปิ้ลเนี่ย
แอปเปิลสีแดงอ๋อ
สีเขียวแอปเปิ้ลยังมีสีเขียว
เกมนี้บอลลูนตอบได้สี่ข้อนะครับผมต้องทำเอ้ย
ตอบได้สาม
สามผมต้องทำให้มากกว่าสาม
เป็นสี่
เออผมต้องทำให้ได้สี่ถึงคะแนนจะกลับมาเสมอหนึ่งหนึ่ง
ถึงจะชนะ อ่าใช่
อ่ะ
แต่ถ้าผมแพ้รอบนี้คือโดนอาบน้ำเลย
อาบน้ำเลย
โอเคมา
อ่ะจับฉลากครับ
ผมจะได้ไปป่าแป้งนอนละ
อ่ะ
ไปนี้
มา ใบนี้คืออะไร
เครื่องอะไรวะ
เครื่องดื่มเหมือนกันนะครับ
เครื่องดื่มไหม
เฮ้ย
เครื่องดื่มเหมือนกันครับผม
ครับเดี๋ยวเริ่มผมกับพี่อ้นเลย
มา
นะถ้าเรา ตีเสมอได้รอบนี้
อืม
เกมหน้าเรามีลุ้น
โอเคเริ่ม
ข้าม ข้างบน ต้นสูงสูงน้ำอะไร
น้ำอะไรวะ
ลิงชอบเก็บ
น้ำมะพร้าว
เออ
เออถูกต้อง เอ้า
น้ำอะไรที่โบชอบซื้อมา
น้ำส้ม
แล้วอะไรอีก
น้ำส้มคั้น
เออ
มึงจะข้ามทำไมก็ถูก
กดผิดกดผิด
เฮ้ยข้าม
ลาเต้
กับ
ถูกไอ้เหี้ย ดูได้ไงวะ
อย่าให้เห็นดิ
อืม
พี่นูนอย่าให้เห็น
อะไร เมาเมาเลย
เหล้า
มียี่ห้ออะไรบ้าง
หง
เนี่ยเนี่ยหลอดไฟมันมีอะไร
แสง
และอะไรอีก
โส น้ำอะไรเนี่ยเป็นลูกๆ
น้ำน้ำแอปเปิ้ล น้ำมะเขือเทศ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้มากะ
เขาถูกอะไรบ้างวะถูกลาเต้หนึ่งถูก แสงสมสองถูกมะเขือเทศสาม
น้ำส้มน้ำส้มน้ำ
น้ำมะพร้าวด้วย
น้ำส้มคั้นน้ำ
มะพร้าว
น้ำส้มคั้นน้ำมะพร้าวอ่าเขาชนะ
มะพร้าว
มาพี่นูนก็ต่อ
หนึ่งหนึ่งนะครับคะแนน
อย่างน้อยหนูอ่าน
คะแนนรวมตอนนี้เราหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะข้อนี้เอ้ยรอบนี้กูได้ห้าข้อ
อ่า
อ่าห้ารอบนี้ห้าต่อสามก็เลยได้มาหนึ่งคะแนนนะครับต้องตัดสินกันเกมสุดท้ายนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะดูว่าใคร
จะชนะ
และใครจะโดนอาบน้ำเย็น
ฮะมามาพี่เราต้องสู้เว้ย
อาบคือมีน้ำแข็งอยู่แบบนี้เลยนะ
อ่า
ตักอาบนะ
อืมตักอาบเลยนะ
เอาไหน
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยจังหวัดประเทศไทย
โอ้ยมันเลยมึงกัน
เอ้า
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอเค มา ฟัง
แป๊บนึง
กี้ยืนไหวป่ะกี้ยืนไหวยืนยาวๆเดี๋ยวพี่ทายให้
ไหน มาดิ
โอเค
จังหวัดประเทศไทยเหรอ อยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมองเห็น เฮ้ยหันไปนู่น
อันนี้อะไร
บุรีรัมย์
ไม่ใช่ คำหลังคำหลังอะไรคำหลังอ่ะเออเดี๋ยวเวลาเราตักเยอะๆมันจะทำไม
ลำ หก
ไม่ใช่ตักเยอะๆมันจะสูงขึ้นอ่ะ
ลำพูน
เออถูกต้อง ที่เราไปเที่ยวมา
สุราษฎร์
ไม่ใช่
นครศรีธรรมราช
ตะเออข้ามไหม ที่เราไปอ่ะ อีสานอ่ะ
อุดรธานี
ถูกต้อง ข้าม
อ้าวข้ามนะเมื่อกี้ข้าม
อ่าที่พูดเนอเนออะ เนอเนออะไร
สุพรรณ
สุพรรณอะไร
สุพรรณบุรี
ถูกต้อง ที่เราที่เราจะไปเหนือทีแรกที่เราจะไปเหนือ
แมวเอ่อเชียงราย
อีกจังหวัดหนึ่ง
เชียงคาน
มีคำเดียว
เลย
ไม่ใช่เออคำเดียวแบบเลยอะคืออะไร
เลยเลยเลย อะไรอะ
ข้ามไหม ข้ามไหม
เรื่องข้าวแล้วหมดเวลาแล้ว
ข้ามไม่ได้นะครับหมดเวลา
น่านไง
อ๋อ
โอ้ย
ตอบถูกคือ ลำพูน
ลำพูนอุบลอุดร
อุดร
สุพรรณ
สุพรรณ
ใช่
สาม
นะสาม ตอบถูกสามสามข้อ
สามครับ
อ่า
นะครับ
บางอะจับไม่ใช่ผม
มาหนูเปิด
บางอะต้องเป็นคนจับไม่ใช่ผม
เฮ้ย ปวดเยี่ยวเลยแม่งหนาวหนาว
อะไรได้อะไรครับ
ขอด่วนน้องขอด่วน ขอด่วนอะไรครับ
เฮ้ยมันยาวด้วยว่ะอะไรวะ
ว้าว
ของใช้ในบ้าน
ของฉันนะ
ของใช้ในบ้าน
โอ้โมโหอะไรอย่างงี้
ไล่มาเลย
มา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 
เราต้องไม่อาบน้ำเลยบอส
เออเราจะต้องไม่อาบน้ำ
เราต้องไม่อาบน้ำ
แต่รอบนี้ผมจะไม่ให้บังเห็นแล้ว
เออ
ฮะ
เอา
อ่าเริ่มนะ อ่ามา
ข้าม ที่ไว้อ่านคล้ายๆหนังสือพิมพ์เขาเรียกว่า
โบชัว
ไม่อีก
สมุด
เออ
นิตยสาร
เออ ที่เปิดต่อสายยางหัวแดงๆก๊อกอะไร
ก๊อก ก๊อกน้ำ
เออ เวลาแปะรูปเราต้องตอบ
ตะปู
เออ
ค้อน
เออติดกับอะไร
ผนัง
ผนัง
ผนังบ้าน
เออ
ขออีกข้อเดียวเลย พื้นพื้น
เออปูอะไร
กับ กระเบื้อง
เออ
ขออีกข้อหนึ่งไหม
พี่อ้นเรียน
วิจิตรศิลป์
ไอ้ไอ้กี้อ่ะชอบให้พี่อ้นทำอะไร
ศิลปะ
ไม่
วาดรูป
เออ ข้างหลังคล้ายๆลูก
ข้างหลังข้างหลังถ่ายรูประบายสี
ถ่ายเลย
ถ่ายรูป
เออ
ถ่ายกล้อง
พยนต์นะพยนต์ก่อนพยนต์อ่ะ
ก่อนพยนต์ภาพถ่ายภาพ
เออ
อ้าวเว้ยกูพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องละไปต้องอาบ
มาแล้วมาแล้ว
เอ
น้ำ
้
กลับบ้าน
ยชนะครับนี่นะฮะได้ไปทั้งหมดนะฮะห้าคำ
ชนะครับ ชนะครับ
เย้
ชนะครับผม คือคะแนนรวมตอนนี้สองหนึ่ง
เดี๋ยวว่าจะเรื่อง
สองหนึ่งไง
อ่ามึงต้องอาบ
ไงเอ้ย
น้ำเย็นๆแบบนี้เลย
สองในสามแพ้เฉยจากนำมานะเนี่ย โอ้โห
คนไม่ใช่อะไรมันก็ไม่ใช่
กู กูใบโคตรเก่งเลยเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ย นั่งนั่งเดี๋ยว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 อาบให้
นั่งครับ เดี๋ยวอาบให้เดี๋ยวอาบให้
ต้องเอาหลังไปนู่นเอาหลังไปนู่น
เออเออเอาละเอาละหันหน้าไปฝั่งนู้นก่อน
เออหันหน้าฝั่งนู้นเดี๋ยวอาบให้เดี๋ยวอาบให้
ไม่แล้วจังหวัดมาอย่างยากเลย
ครับก็บทลงโทษของเราเดี๋ยวอาบน้ำเย็นๆเลยนะ แต่เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งออกเดี๋ยวเทราดเลยเดี๋ยวให้คนแพ้ปิดคลิป
อืมกอดคอกันหน่อยกอดคอกันหน่อยจะได้ใกล้ๆกันกอดกันกอดกัน
ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกผมบ้านบอด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะสนใจเสื้อบ้านบอของเรานะฮะติดติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook บ้านบอนะฮะสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า
โคตรหนาวเลยสัส
ยอดเลยครับ บรรยากาศเย็นๆอาบน้ำเย็นๆ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
กดให้ถึงหกพันบอกเขา
กด
ผมจะได้ไม่ต้องลำบากขนาดนี้
ให้ถึงหกพันนะ
ระบาดทุกคลิป
ผมแล้วผมโดนทุกคลิปเลย ไม่ไหว ไปปิดคลิป